สวัสดีท่าน เอฟ ซี ท่านลูกค้าใจดีค่ะ เดี๋ยวเราไปดูช่างอรัญนะคะ ว่าวันนี้มีอะไรคอนเทนต์หรือเปล่าค่ะ มีไหมคะ
เอา โอ้เล่นมาไม่ไม่ให้ซุ้มให้เสียง
สวัสดี เอฟ ซี ค่ะลูก
สวัสสวัสดียังไงลูก
โอ้โหแล้วหนู หนูทานอะไรอ่ะ
กินแล้วไข่ค่ะ
โอ้ยกินน้ำแข็งค่ะ
น้ำแข็ง
นั่งดีๆสิโป๊ะโป๊ะเปล่า
ระวัง
ละ มาเอาไม้บรรทัดอะไรมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ
มา
สองเล่มนี้ใช่ไหมเฮ้สามเหรอเฮ้สี่เหรอ
ไม่ของลูกค้า งานเสร็จแล้วเดี๋ยวจะส่ง
แล้วก็ นี่ของมีเจ้าของแล้ว
นี่ส่งแล้วนี่จะส่ง
ถ้าท่านอื่นสนใจสั่งได้ไหมคะเนี่ย
สั่งได้
เดี๋ยวค่อยว่ากัน
อะไรจ๊ะ
สองเล่มสามเล่มนี่ใช่ไหมคะที่จะขายใช่ไหม
สองเล่มสองเล่มสามเล่ม
อ่าเล่มนี้ก็ยังไม่มีเจ้าของนี่
เล่มนี้ยังไม่มีเจ้าของเพราะยังไม่ได้แกะสลัก
เอาไปแกะ เอาแกะสลักเอง แกะสลักเอง
<laughs> ไปแกะเอง
มาค่ะ
ครับ
อันนี้ก่อนอันนี้ก่อน
อ่าอ่าอ่า
อันนั้นเสนอไปแล้วไงก็ไว้ทีหลังสิปิดท้ายสิ
นั่นเหลือไปแล้ว มา
อ่ะ
เล่มนี้
จ้ะ
เหล็ก เอ็น หกเก้าห้า นะครับ เหล็ก เอ็น หกเก้าห้า ใบ ยาวเจ็ดนิ้ว ใบกว้าง หนึ่งจุดสอง นิ้วนะครับ ด้าม ยาวห้านิ้ว ด้ามเป็นเขากวางนะครับสันหนาหกมิลนะครับนี่ครับหกมิล หนา เล่มนี้ สองพันแปด ได้ไหม
ก็ก็ได้อยู่ค่ะเพราะว่าเขาสวยอยู่
ก็ได้อยู่ เขาสวยอยู่
ค่ะเขาตรงดี
เขานะไม่ใช่เราโอเค
ค่ะใช่ค่ะ สองแปดเหรอคะ
สองแปดละ
ลดหน่อยก็ได้นะ
ฮะ
ลดให้ใจชื้นอะ
ลดอีกอ่ะ
สองพันสามห้าสิบได้ไหม พอไหวไหม หลับตาปีบๆงั้นสองพันสี่อ่ะอ่ะอ่ะเจอคนละครึ่งทาง
สอ ง เอาเอา เอาอย่างงี้เอาสองสามห้าศูนย์อืม
อ่าโอเคไหม
อ่ะ สองสามห้าศูนย์
ใจดีจังเลยนะ
อ่ะ
ถ้ามาตอนไม่ตั้งตัวค่ะก็จะคิดไม่ค่อยทันอย่างเงี้ยละค่ะเห็นไหมคะ เอฟ ซี คะดีไหมคะ
มาเล่นเอาไม่ตั้งตัวความยาวรวมทั้งด้ามนะครับสิบสองนิ้วพอดีนะครับหนึ่งฟุตนะครับ
มีซองใช่ไหมคะ
อ่าพร้อมซอง
ค่ะ
นะฮะ ซองมีที่พกนะฮะมีที่พกได้นะครับซอง
ค่ะ สองสองพันแปดห้าสิบไม่ขายขายสองพันสามห้าสิบนะคะ
นี่ สองพันสามห้าสิบ
ค่ะ
นะครับ นี่
จ้ะ มีสองเล่มเนาะ
มีสองเล่มครับ
คล้ายๆกันใช่ไหมคะ
อ่าคล้ายๆกันแต่ขนาดก็จะต่างกันนิดๆหน่อยๆ
ค่ะ อ๋อไม่มีผล
นะฮะอ้าวเล่มที่หนึ่ง
ค่ะ
เอาว่าอันนี้เล่มที่หนึ่งดีกว่าเนาะโอเคอันนี้เล่มที่สอง
จ้ะ ค่ะ
เล่มที่สองนะครับ ใบก็ยาวเท่ากันนะครับใบยาวเจ็ดนิ้วนะครับ ใบยาวเจ็ดนิ้วใบกว้าง สองจุดสอง เท่ากันนะครับสันหกมิล ด้าม ห้านิ้วเท่ากันนะครับแต่ที่ว่าต่างกันนิดหน่อยก็คือท้องใบเท่านั้นเองครับท้องใบส่วนโค้ง ช่วงนี้จะจะโค้งกว่าเล่มแรกเท่านั้นเอง
อ๋อชอบตรงกับชอบโค้ง
อ่าเล่มเล่มแรกมันจะออกลีลียาวๆนะฮะ
อ่ะเปรียบเทียบ อ๋อ
อ่า เล่มที่สองมันก็จะท้องจะตกนิดๆนึง
คือ จะบอกว่าตอนวาดไปเนี่ยก็เท่ากันแหละพอเจียไปอะไรไปมันก็เปลี่ยนไป
ก็ก็เท่ากันแหละ ตอนแต่ง
ค่ะใช่
ตอนแต่งมันก็เพี้ยนไป
อืม งานมือเนาะ
ให้ราคาเท่ากันครับ แล้วเล่มที่สองนี่ด้ามด้ามด้ามจะอ้วนกว่านิดนึง
อืม
ด้ามจะอ้วนกว่านิดนึง
ค่ะ
จะอวบอวบ
อวบอวบไม่อ้วนอวบ
อืมอืม อวบ
อันนั้นเรียวสลิมนิดนึง
เล่มเล่มแรกจะเพรียวสลิม
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
ให้ราคาเท่ากันนะครับ สองพันสามร้อยห้าสิบ
ค่ะ
อ่า
อ่า มีซองเหมือนกัน
มีซองเช่นเดียวกันครับ
เหมือนกันทุกอย่างนะคะ
ไม่เหมือนฮะวันนี้อันนี้อันนี้อันนี้ผมใช้หมุดอ่าเป็นทองเหลือง
ค่ะ
<laughs> อันนี้หมุดเป็นเงินแหม
อ่า
อ่ามันต่างกันมันต่างกันเพราะว่าจะได้ให้แยกแยกซองถูกว่าอันไหนของเล่มไหน
อืม อ๋อ ค่ะ
ครับ
เรียบร้อย
โอเคสองพันสามร้อยห้าสิบบาท
เอ็น หกเก้าห้า นะคะ
รวมส่ง เอ็น หกเก้าห้า ครับ
เอ็น หกเก้าห้า นี่ฟันหนักๆได้ไหม ถามจริงๆ
ฟันหนักจริงๆก็ไม่ได้หรอกครับ เอ็น หกเก้าห้านี่นะ
อืม
เพราะว่ามันเป็นเหล็กที่โครเมียมมันไม่สูง
ค่ะ อ๋อ
นะฮะฟันหนักจริงๆส่วนมากก็จะเป็นพวกเอาไว้ป้องกันตัวแร่ปาดซอย
เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้พูดว่าอะไรไม่สูงนะ
จะไปฟัน โครเมียมไม่สูง
ไม่ใช่คาร์บอนเหรอ
เอ้ยโครเมียมสูง
เฮ้อ
<laughs> คาร์บอนสูง
เห็นไหม
คาร์บอนไม่ไม่เคยสูงอุ้ยเพี้ยนหมดแล้ว
และ เอฟ ซี นะชอบมาว่าให้ดิฉันว่า ไปแย่งซีนช่างพูด
<laughs>
ดูช่างเถอะค่ะ
น่า ช่างมันก็เพี้ยนเพี้ยนธรรมดา
เอฟ ซีท่านไหนนะคะ ชอบมาว่าให้ดิฉันนะคะ กรุณาซื้อมีดด้วยนะคะ ไม่ไม่ซื้ออย่ามาว่านะคะ หมั่นไส้จริงๆเลยค่ะ
<laughs> อ่ะ มา เล่มนี้เหล็ก เค สามห้าสาม นะครับ เอ่อเสนอไปแล้วเนาะเล่มนี้เคยเสนอไปแล้วก็คือมันเอ่อทรงเซนโตโรนะฮะทรงนี้เป็นทรงมาตรฐานของฝรั่งนะฮะแต่ด้ามเนี่ยเป็นด้ามอลูมิเนียม ที่ว่าเป็นเกรดอะไรนะเกรดเกรดตัวนี้มันผมจำจำรุ่นมันไม่ได้ละใช้ในในทะเลอ่ะไม่มีก่อน แล้วก็เอาไปแกะได้นะครับไปแกะลวดลายเป็นลายไทยลายอะไรได้ได้ เล่มนี้ทั้งหมดที่ห้าพัน
ค่ะ
ครับ
ลดแล้วนะคะ
ห้าพัน ลดแล้ว
ค่ะ
พร้อมซองนะครับ
ค่ะ
เล่มนี้จะพร้อมซอง
ค่ะ
ห้าพันบาท
จริงๆเนี่ย เมื่อก่อนเราเคยแกะใช่ไหมคะ
แม่ก่อนเคยแกะ
แต่คราวนี้เนี่ย เอ่อ ท่าน เอฟซีหรือลูกค้า
ค่าแกะสี่พันไม่ได้แล้ว
ลูกค้าก็บอกว่าบางทีก็ไม่ชอบลายมันขายยาก เราก็เลยเอาลองทำไม่แกะ พอไม่แกะแล้วเราจะมีเบอร์ของช่างที่แกะให้อะใช่ไหมคะ แล้วก็ติดต่อไลน์เองอะไรกันเองได้เลย
แกะลวดลาย
ค่ะ
ได้
อ่า นะคะ มาเล่มสุดท้ายนะคะ มีเจ้าของแล้วอยากโชว์ค่ะ
อ๋อ
อืม
อันนี้เหรอ
ต้องเรียวหนีไกลๆก่อนได้ไหมกลัวมีดตกใส่อ่ะ
อันนี้ลูกค้าสั่งสั่งตามทรง
ค่ะ
ตามทรงลูกค้านะครับ อันนี้เป็นเหล็ก เอส เค ดี สิบเอ็ด นะครับนี่
อ๋อ
เอส เค ดี สิบเอ็ดหนา
อันนี้โครเมียมต่ำแบบคาร์บอนสูงไหม
หนักแหม
เหรอ
เยอะเยอะอยู่ได้
เอาพูดความเป็นจริงอ่ะ
อ่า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 เอส
อืม
เค ดี สิบเอ็ด นะครับ ตัวนี้แข็ง
อืม
ใช้ลุยงานหนักได้นะครับ
ค่ะอ่า
ลุยงานหนักได้
ค่ะ ฟันไปเถอะใช่ไหม
ฟันไปไล่เลยรับประกันให้
ค่ะ
แล้วก็
ด้าม
ด้ามเป็นเขาควายนะครับ
อืม ประกบใช่ไหมคะฟูลแทงใช่ไหมคะ
เขาควายด้ามเป็นฟูแทง
ค่ะ
ในการ
อ่า
เล่มนี้ก็ไม่แพงห้าหกพัน
เท่าไหร่คะ อ๋อเพราะมันเป็นด้ามประกบอะเนาะเราเป็นด้ามเขาอะใช่ไหม
ครับ ไม่ไม่ ด้าม เป็นเหล็ก เอส เค ดี เนี่ยราคามันจะสูงหน่อย
อ๋อเป็นที่เหล็กด้วย
เพราะมันทำยากครับผมนี่ดูความหนาดิครับ
ค่ะ อืม
หนานะครับ
เท่าไหร่คะเนี่ยนะ
ที่จริงมันจะหนาอยู่ที่ เจ็ดจุดแปด มิล
ค่ะ
เกือบแปดมิลแล้วครับเล่มนี้นะฮะ
ค่ะ
เจ็ดจุดแปด มิล โอ้กว่าจะปาดได้นะครับ
อ่า
นี่เห็นไหมฮะ
ค่ะ
เล่มนี้ลูกค้าสั่งก็เลยว่าเอาโชว์นิดนึงขอโชว์นิดนึง
อ่าขอเชิญหน่อย
อ่า
ท่านแล้วมีซองไหมคะ
ซองเดี๋ยวส่งทำเฉพาะ อันนี้ซองส่งทำเฉพาะนะครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ
ผมไม่ได้ทำซองไทเด็ก
อะไรผมไม่ได้ทำซองไข่เด็ก
ผมไม่ได้ทำซองไทยเด็กให้ส่งทำทองส่ง ส่งทำซองหนังเฉพาะ
วันนี้เป็นอะไรนี่ช่างอลัน กินยาไม่ได้เขย่าขวดเหรอ
นะยังไม่ได้กิน
เอาเหรอโอมิน่าอาการหนัก
ยังไม่ได้ ยังไม่ได้กินยา
เออเออหลิวหลิว
เอา
พ่อยังไม่ได้กินยาพ่อเพี้ยนแล้วหลิว
เอา เพี้ยนหมดแล้ววันนี้
เดี๋ยวจะเอาฮอเดี๋ยวพ่อบอกว่าจะเอา เฮลิคอปเตอร์ลงที่บ้านนี่นะพ่อยังไม่ได้กินยาไม่ได้เขย่ายาก็ยังไม่ได้กินน่ะ
เออเอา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 พอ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 เดี๋ยวไปกินยาก่อน
เออ เออโอเคโอเค
ครับ
เท่าไหร่นะราคาเนี่ยถ้าถ้าไม่ได้ไม่ได้มีซองเนี่ย
อ่า ไม่มีซองก็อยู่ที่
ช่างอะไรคิดเท่าไหร่เนี่ยลูกค้าเนี่ยพิเศษแล้วเนี่ย
เล่มเล่ม เอางี้ผมบอกได้เลยว่า สั่งกันเป็นนิ้วนิ้วละหกร้อย จะเอากี่นิ้วแล้วแต่ท่าน
อ๋อ อ๋อราคาด้ามก็ว่ากันไปอีกอย่างหนึ่งค่ะ
ด้ามก็ว่ากันไปแม่ก็คือคุณจะสั่งด้ามเป็นชนิดไหนก็แล้วแต่คุณผมเอางานเป็นนิ้วแล้วก็ถ้าว่าด้ามเขากวางเนี่ยราคาคนละอย่าง
ค่ะค่ะ อืม
นะถ้าด้ามไม้ด้ามอะไรก็ว่ากันไป
ก็ว่ากันที่ด้ามที่วัสดุของด้ามอีกทีหนึ่งนะคะ
แต่ มีดอะว่าเป็นนิ้วนิ้วละหกร้อยบาท
ตอนนี้เหล็กราคานี้อยู่ใช่ไหม
ใช่
ถ้าเด็กขึ้นก็ขึ้นไปตามนั้นใช่ไหม
ก็เหล็กมาทีนึงเหนื่อย
เออไม่เคย
เหล็กมาทีนึงเข่าอ่อน
ไม่เคยมาตรฐานเลยนะคะ
เหล็กมาทีนึงเข่าอ่อน
ไม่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 ถูกเนาะ
ไม่ถูกนะครับ
ขึ้นไปเรื่อยๆก็ตามนั้นน่ะนะคะโอเคค่ะก่อนจะจากกันค่ะเช่นเคยค่ะ
อืม ครับผมอ่ะก่อนจะจากกันครับเช่นเคยลุกขึ้นยืน
จะทำไหมเนี่ยหน้าที่เนี่ยจะทำไหมเนี่ย
ทำไหม ทำหน้าที่ไหมเอาลุกขึ้น
<laughs> ไม่
ดูทำหน้า
เอออะไรของเขาเนี่ย
เอาทำหน้าที่ค่ะ
รู้ตื่นหรือยังเนี่ย
เอาทำหน้าที่ค่ะทำยังไงนะคะ
อย่าลืมอะไรนะลูก
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์ให้ช่องเราด้วยนะคะ
ทำ ขอบคุณค่ะ
และอย่าลืมโทรมาเบอร์อะไรนะคะลูก
และอย่าลืม
ศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดเก้าหกศูนย์สี่ศูนย์สาม
ค่ะ
ทำไมเสียงมันอ่อยๆอย่าง
สง ไม่ได้กินยาเหมือนกัน
ครับผมไม่ได้กินยาเหมือนกัน
ไม่ได้กินยาเหมือนกันนะคะวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ